กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดก่อนหน้านี้ผมที่ในซีซั่นที่ 9 เนี่ยมีการอัปเดตในส่วนตัวระบบ Gunsmith เข้ามา ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ meta ของตัวปืนเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ผม และก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอัปเดต patch ย่อยเสริมเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งใน patch ย่อยเสริมนั้นเนี่ยนอกจากการปรับสมดุลแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการแอบ nerf แอบ buff ตัวปืนที่ไม่ได้เขียนบอกเอาไว้ใน patch note ด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้หลังจากที่พี่ลิงเนี่ยทำการเก็บข้อมูลมา แล้วก็รอจนกระทั่ง patch ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเสถียรแล้ว ก่อนที่จะเริ่มการแข่งใหญ่ของการแข่งของ World Tour เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูดีกว่าว่าการจัดอันดับยอดนิยมปืนในตอนนี้ผมว่าปืนกระบอกไหนในแต่ละสายเนี่ยจะมีกระบอกไหนที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยในระดับโปรหรือว่าระดับปกติเนี่ยยอดนิยมในการใช้งานกันผมก็มาเริ่มดูกันดีกว่านะ และนี่คือตารางตัวปืนใน rank ล่าสุดที่พี่ลิงจัดนะผมใน rank ซีซั่นที่ 6 ต้องบอกกันเลยว่าตารางนี้เนี่ยมันเป็นตารางของความยอดนิยมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระบบ Gunsmith เนี่ยมันเป็นระบบที่ทำให้ทุกปืนเนี่ยสามารถเก่งได้ทัดเทียมกันหมด แต่ทว่าในเรื่องของความเก่งกาจนี้เนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเหลื่อมล้ำกันนิดหนึ่งก็คือความใช้ง่าย และจังหวะในการเล่นต่างๆ ในการคุมปืนนะผม ไอตัวปืนที่มันติดอันดับ S ที่พี่ลิงแนะนำเนี่ยก็คือมันเป็นปืนที่เมื่อปรับ Gunsmith มาเนี่ยมันเป็นปืนที่เล่นง่ายเหมาะสำหรับแผนการเล่นของคนไทยในส่วนนี้ แล้วก็แผนการเล่นที่เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่จับใช้งานแล้วโอกาสในการชนะสูงมันก็เลยค่อนข้างจะติด rank S นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็มาค่อยๆดูกันทีละสายดีกว่านะว่าปืนไหนจะติดอะไรกันบ้างนะ มาเริ่มกันสายแรกเลยผมกับปืนตระกูลสาย AR Assault Rifle ตอนนี้เนี่ยตอนที่ติดนิยมใน rank S เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะผมที่ใช้งานง่ายแล้วก็คนใช้งานค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือ กระบอกแรกเลยผม ICR1 กระบอกที่ 2 KN44 กระบอกที่ 3 HBR-A3 ไอ HBR-A3 เนี่ยกับ KN44 เนี่ยอันนี้ก็คือ patch ที่แล้วเนี่ยมันก็เก่งนะมา patch นี้มันก็ยังคงเก่งอยู่เหมือนเดิมของผมแต่หลายคนแปลกใจว่าเอ้ยทำไม ICR1 เนี่ยมันถึงได้ก้าวกระโดดมาติดใน top tier S ด้วยก็มาฟังเหตุผลกันดีกว่านะ ในส่วนของเหตุผลหลักๆครับผมก็เพราะว่าตัวของ ICR1 เนี่ยมันมีตัวปรับเพิ่มระยะการยิงได้ บวกกับตัวปืนที่มันแม่นยำเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปืนสายแคมป์ตัวใหม่ของปืนสาย AR ผมก็คือเป็น AR ที่ยิงนิ่งมาก และ damage ของมันนะผมในการยิงระยะใกล้ระยะกลางเนี่ย4นัดเท่ากับตัว HBR-A3 แล้วก็เท่ากับตัว KN44 ผมแต่ด้วยความนิ่งที่คุมนิ่งมากกว่า ยิงง่ายมากกว่า HBR-A3 แล้วก็ KN44 ตัว ICR1 เลยเนี่ยก็เหยียบเจ้าสองกระบอกนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น top อันดับที่1ครับผมของ meta ปืนสาย AR นะ patch เวอร์ชันล่าสุดนะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย AR ใครอยากเล่นง่าย เล่นดีๆ ตัว ICR1 เนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดนะ patch เวอร์ชันตอนนี้นะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะผม ในส่วนของบิวพี่ลิงก็ทำบิวตกแต่งแบบคร่าวๆไว้แล้วสำหรับคนที่อยากจะเล่นเป็น main พื้นฐานนะผมก็สามารถเอาบิวพี่ลิงเนี่ยไปต่อยอดได้อีกทีหนึ่งนะก็จะเป็นปืนที่เน้นแคมป์ยิงนิ่งต่อสู้ได้ดีในทุกระยะนะ ในส่วนของปืนอื่นๆรอง meta ลงมาผมก็จะมี LM10 DR-H ตัว M4 LK24 AK47 HVK 30 AK 117แล้วก็ตัวที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ก็จะมีตัวไทย25 Man o' War M16 แล้วก็ BK 57ครับผมตามลำดับนะ และสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมเจ้าตัว DR-H มันถึงได้ไม่ติด rank Tier S อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าด้วย patch ที่พิงออกมาส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลของมันเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเล่นในโซนเอเชียของเราครับผม ไอ้ปืน DR-H เนี่ยมันดีครับผมแต่ว่ามันดีในโซนต่างประเทศนะในโซนเอเชียของเราไม่ค่อยนิยมการใช้งานเท่าไหร่ผมพี่ลิงก็เลยลดระดับของมันให้อยู่ในระดับ A แล้วกันนะก็ถือว่าเป็น rank ที่ยังมีคนใช้งานบ้างอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดยอดนิยมเห็นในช่องแข่งระดับสูงๆในไทยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องย้ำอีกครั้งว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยนิยมแต่ใช่ว่ามันจะไม่เก่งครับผมบางกระบอกมันก็ค่อนข้างเก่งเฉพาะทางครับผมกับเก่งเฉพาะผู้เล่นบางคนที่ใช้ถนัดมือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการใช้งานโดยผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยยอดนิยมเนาะเพราะว่าตารางที่ลิงทำเนี่ยมันเป็นตารางของ win rate ครับผมคนเล่นน้อย win rate ของมันเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูต่ำมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยติด rank สูงๆนั่นเองเนอะในส่วนนี้นะ และสำหรับทางด้านของสาย Battle Royale ผมปืนที่เป็นสาย AR ยอดนิยมอันดับหนึ่งเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับตัว AK47 ครับผม ใช้กันทุกบ้านทุกเมืองเลยนะเพราะว่ามันยิงแม่นในการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลแล้วก็ระยะการยิงไกล damage ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ในการยิงระยะไกลผมนั่นก็เพราะว่าในโหมดของ Battle Royale ผมพื้นที่ในการยิงกันเนี่ยมันก็ไกลมากอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใช้ปืนที่แบบไม่นิ่งยิงเนี่ยระยะไกลมันจะยิงยากนะก็เลยใช้ AK47 นั่นแหละปรับบิวดีที่สุดแล้วนะ ต่อมาผมก็ฝั่งของปืนสาย SMG สำหรับปืนยอดนิยมในโหมดของ MP เนี่ยในตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 กระบอก กระบอกแรกเลยผมก็คือ qq9 กระบอกที่ 2 HG40 กระบอกที่ 3 Pharo ในส่วนของตัว qq9 และ Pharo เนี่ยอันนี้ก็อย่างที่พี่ทิงบอกว่ามันก็เป็น meta top ๆนั่นแหละเพราะว่าปืนมันเล่นง่ายผมแล้วก็ค่อนข้างมี damage แรงแต่หลายคนสงสัยว่าเอ้ย HG40 เนี่ยติดมาได้ยังไง ก็อย่างที่พี่ดิงทำคลิปก่อนหน้านู้นนะผมว่า HG40 เนี่ยมันมาแทนที่ตัวคอไดผมเพราะว่าคอไดมันเพิ่งโดน nerf วิถีความแม่นไปและโดน nerf ลูกกระสุน ทำให้ตอนนี้เนี่ย HG40 เนี่ยก็เลยมาแทนที่ในส่วนของตัวคอไดที่มีความแม่นยำที่มากกว่า damage แรงมากกว่า แล้วก็เล่นง่ายมากกว่าผมก็คร่าวๆตามนี้ผมสำหรับตัว top สาย SMG ในโหมด MP นะ ในส่วนของปืนอื่นๆนะผมที่ดีรองลงมาก็จะมี MC มี Razorback มี Cordite GKS RUS PDW57 แล้วก็ Chicom โดยสำหรับการใช้งานในโหมดของ Battle Royale อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับสาย SMG เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีตัวไหนที่แบบว่ายอดนิยมฮอตฮิตมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าในการยิงระยะประชิดเนี่ยคนส่วนใหญ่ในโหมด Battle Royale เนี่ยจะหันไปใช้งานของปืนตระกูลสายลูกซองมากกว่าผม แต่ในช่วงแรกถ้าเจอตามพื้นเนี่ยก็ถือว่าเก็บใช้งานได้หมดผมไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะ และต่อมากับปืนสาย LMG กันบ้างครับผม ที่ใน patch นี้เนี่ยความโดดเด่นของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะโดนปืน AR แย่งไปหมดเลยนะ เพราะว่า AR อย่าง ICR1 เนี่ยยิงนิ่งกว่า แรงน้อยกว่าหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างคุมง่ายกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงตัวยอดนิยมที่ยังใช้งานได้อยู่ win rate สูงๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวผมก็จะเป็นตัว Chopper กับตัว RPD นะ และที่เหลืออีก 3 ตัวกับ M4 AMG UL 736 แล้วก็ S36 ครับผมก็มีการใช้งานบ้างครับผม แต่ว่าก็เห็นน้อยลงนะ และสำหรับการใช้งานในโหมดของ Battle Royale ครับผมก็ยังนิยมอยู่ 2 ตัวกับปืน Chopper แล้วก็ปืน RPD ผมใช้งานในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปืนอื่นที่เป็นทางเลือกได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหนีไปปืนอย่างสาย AR อย่างตัว AK47 มากกว่าครับผม ต่อมากับปืนสาย shotgun ตัวยอดนิยมเนี่ยก็ยังคงมี 2 ตัวเหมือนเดิมก็คือตัว BY15 แล้วตัว KRM ของผมในโหมดของ MP นะ แต่สำหรับตัวอื่นๆนะผมอย่างเช่น HS0405 ปืน Striker หรือ HS2126 เนี่ยไอ้3กระบอกนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันไปยอดนิยมแทนในโหมดของ Battle Royale ผมโดยสำหรับตัวที่หนักสุดเลยผมก็จะมี 2 ตัวกับ HS0405 กับตัว Striker ขึ้นชื่อเลยว่า HS0405 ในโหมด Battle Royale เนี่ยยิงตัวนัดเดียวตายผมใส่เกราะ3เลือด150 นัดเดียวตายอย่างโกงโกงจนรู้สึกว่า patch หน้าเนี่ยมีโดน nerf แน่นอนนะผม กับ Striker ที่จ่ายกระสุนได้แบบรัวๆ ตายภายใน 2-3 นัดเท่านั้นนะผมก็กลายเป็นว่าลูกซองระยะประชิดเนี่ยสองกระบอกนี้เนี่ยคือเรียกว่าที่สุดแล้วในตอนนี้ผมในโหมดของ Battle Royale นะสำหรับการโจมตีระยะประชิดที่burst ศัตรูได้เร็วที่สุดในเกม และทางฝั่งของปืนสาย sniper ผมตัวยอดนิยมเนี่ยก็ยังคงเป็น 2 ตัวเหมือนเดิม ก็จะเป็น dlq33 ที่เน้นใช้งานง่าย ยิงศัตรูตายนัดเดียวง่ายกับตัว Arctic .50 ที่ปรับขึ้น scope ได้เร็วขึ้นด้วยระบบของตัว Gunsmith ทั้ง 2 กระบอกเลย ก็เลยกลายเป็นว่า 2 กระบอกนี้เนี่ยเป็นตัว top meta ของตัว snipe นะ patch ล่าสุดนี้นะ ในส่วนของปืนใหม่ผม Kilo Bolt Action เนี่ยพี่ลิงก็จะจัดรวมให้กับปืน snipe แล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจทำตารางเพิ่มครับผมเดี๋ยวมันจะรกเกินไป ก็จัดรวมกันเลยนะ เพราะว่ามันปืนยิงทีละนัด ก็จะเป็นอันดับที่รองลงมาคู่กับตัว Outlaw ต่อมาก็จะเป็นตัว Locus M21 EBR แล้วก็ตัว XPR 50 โดยสำหรับใน patch นี้ผมสำหรับโหมด Battle Royale เนี่ยปืน sniper เป็นปืนที่ไม่ค่อยนิยมใช้งานเท่าไหร่ครับผม ถ้าเกิดว่าจะใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปหยิบปืน snipe Arctic ทองมากกว่าที่อยู่ในส่วนของตัว Airdrop ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นปืน snipe ปกติ ก็แทบจะเรียกได้ว่าใช้งานน้อยมาก ถ้าเกิดว่าจะใช้งานเนี่ยเขาก็หนีไปใช้ AR อย่างปืน AK47 ที่ยิงไกลนิ่งกว่า รักษาจังหวะในการยิงได้ดีกว่าแทนปืนสาย snipe แถวก็ snipe ใน patch ล่าสุดนี้เนี่ย มันโดนปรับในส่วนตัวแรงดีดของตัวปืนทำให้ปืนยิงต่อเนื่องยากเพราะว่ามันดีดเยอะจัดๆขนาด buff เพิ่มมาลดแรงดีดแล้วเนี่ยก็ยังใช้งานยากอยู่นะก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมโหมด Battle Royale เนี่ยถึงไม่ค่อยมีคนใช้งานปืน snipe นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการจัดอันดับปืนยอดนิยมณ meta เวอร์ชันล่าสุดของตัวระบบ Gunsmith ครับผม ต้องย้ำก่อนว่าระบบ Gunsmith เนี่ยมันเป็นระบบที่ทุกปืนเนี่ยสามารถเป็น meta ได้หมดนะ แต่สิ่งที่ลิงจัดมาเนี่ยมันก็คือการใช้งานของความยอดนิยม และก็win rate ของตัวปืนจากพี่ลิงเนี่ยรวบรวมข้อมูลและก็สถิติมาจากการเล่นทั้งในโซนเอเชีย และก็โซนยุโรปโซนนอกต่างๆครับผมก็สรุปมาได้คร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆเนี่ยยังไงอยากแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ และก่อนที่เราเนี่ยจะจากกันไปผมสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยในตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยชอบปืนกระบอกไหนมากที่สุดในระบบ Gunsmith ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นะที่ข้างใต้ description อีกเหมือนกันนะเพราะว่าเผื่อพี่ลิงเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลสถิติการใช้งานของตัวปืนนะผมแต่ก็เป็นพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงรู้สึกว่าปืนที่มันค่อนข้างโอเคกับพี่ลิงมากนะในตอนนี้ผมก็จะมีตัวอย่าง ICR1 แล้วก็ทางด้านของตัว qq9 ที่พี่ลิงคิดว่าเอ้ยมันเล่นง่ายนะเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ยก็ลองแนะนำว่าลองจับ2กระบอกนี้ดูครับผมเปอร์เซ็นต์ win rate เนี่ยขึ้นพุ่งพลาดแน่นอนสำหรับในซีซั่นนี้นั่นเองนะเพราะมันเป็นปืนที่เล่นง่ายแล้วก็ติด meta เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมใน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ